ตอนนี้นะครับกำลังเดินทางไปที่ฟาร์มโกดังเฟส3นะครับ เดี๋ยวจะไปทำคลิปนะครับ แนะนำเพื่อนที่โครงการใหม่ที่ผมจะทำนะครับ ก็คือจะทำล็อกผสมเพิ่ม 30 ล็อกนะครับ แล้วก็วางความคิดไว้นะครับ ว่าทำยังไงให้รวดเร็วนะครับ สวยงามแล้วก็ประหยัดนะครับ รวดเร็วคือทำให้เสร็จเร็วที่สุดนะครับ สวยงามคือดูได้นะครับ ไม่ใช่ทำออกมาแล้วโอ้ทำอะไรวะพี่ออส <laughs> กิเลสจังเลยนะครับทำได้แค่นี้เหรออะไรเงี้ยนะครับ ก็คือต้องให้สวยงามด้วยนะครับ แล้วก็ 3 ข้อสำคัญประหยัดนะครับ เพราะยุคสมัยนี้เนี่ยเงินมันหายากนะครับ ถ้าเราใช้เงินสิ้นเปลืองไปโดยใช่เหตุนะครับ อย่างเช่นล็อกผสมเนี่ย ถ้าเราทำแบบว่าใช้เงินเยอะหมดไปเยอะเนี่ย มันก็ไม่มีความคุ้มค่านะครับ เราเอาเงินตรงนั้นอะไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ อาจจะนำเข้าแม่พันธุ์สายอื่นๆเข้ามานะครับ แล้วก็พัฒนาตรงจุดอื่นดีกว่านะครับ ก็จะทำให้แบบให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่า 30 ล็อกเนี่ยใช้งบประมาณ 30,000 เนี่ย แล้วก็ทำงานเสร็จภายใน 30 วันน่ะทำได้ไหมนะครับ จริงๆอ่ะถ้าทำจริง ๆ เลยนะทำแบบตั้งใจเลยนะ 15 วันก็เสร็จแล้วนะครับ แต่นะครับที่ผมจะทำเนี่ยคือทำกันเองนะครับ น้องๆในฟาร์มนะครับ ที่มีความรู้เรื่องด้านช่างเนี่ยจะให้เขามาทำนะครับ ก็จะประหยัดหนึ่งคือประหยัดค่าแรงและแน่นอนค่าแรงนี้ประหยัดแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่ให้เลยนะ <laughs> น้องนะครับผู้จัดการต้อยนะครับโอ้ไม่เป็นไรพี่เพราะมันทำในเวลางาน แต่จริงๆไม่ใช่ครับ ปกติผมจ้างเขามาเลี้ยงไก่นะครับ <laughs> ไม่ได้จ้างเขามาทำงานก่อสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะให้เงินพิเศษเขาอยู่แล้วล่ะ แต่จะให้เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่างบที่ผมตั้งไว้ 90,000 เนี่ยมันจะเหลือปะ <laughs> ไม่ใช่30 ล็อกมันเหลือเท่าไหร่เลยครับ ผมก็เดี๋ยวจะดูครับ จะให้ค่าแรงเขานะครับ เป็นเงินพิเศษนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถมาครับ อันนี้คือเป็นเส้นทางลัดครับ เส้นทางลัดที่ออกมาจากบ้านผมนะครับ บ้านพ่อตานะครับ เมื่อคืนผมไปนอนบ้านพ่อตา แล้วเดี๋ยวผมก็วิ่งเส้นทางลัดที่จะไปฟาร์มโกดังเฟส3นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปอธิบายให้เรื่อยๆนะครับทำยังไงทำได้ไหมพี่ออสสวยงามนะครับ ประหยัดแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ ส่วนความแข็งแรงเนี่ยอาจจะไม่แข็งแรง 100% นะครับ เพราะมันไม่ได้ทำฐานปูน มันไม่ได้เทฐานราก มันไม่ได้ตั้งเสาปูนนะครับ ทุกอย่างใช้เป็นโครงเหล็กนะครับ แล้วก็พยายามจะทำตัวยึดนะครับ ไม่ให้มันลอย ถ้าเรือลมมาแรงๆเนี่ย ถ้ามันไม่แข็งแรงมันลอยได้ใช่ไหมครับ ก็พยายามทำอย่าให้สูงมากนะครับ แล้วก็ใช้ฐานเนี่ยยึด ก็เดี๋ยวผมทำก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะครับ แล้วก็จะพยายามทำให้สวยที่สุด เท่าที่จะสวยได้ในตามจำนวนเงินที่มีอยู่นะครับ ความสวยงามเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับ ก็คือถ้าทำให้ดีทำให้เรียบร้อยนะครับ เก็บรอยเชื่อมให้ดีนะครับทำให้ได้ฉากได้มุมนะครับ ใช้ของคุณภาพ มันก็สวยงามได้นะครับ ถึงแม้จะใช้เงินไม่เยอะก็สวยงามได้ นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำให้เรื่อยๆนะครับเผื่อจะเป็นความรู้ต่อเพื่อนๆนะครับคนที่ยังมีเงินไม่เยอะนะครับอยากจะทำล็อกผสมแต่ไม่มีเงินมากพอนะครับก็ลองเริ่มแบบนี้ก็ได้ครับเมื่อก่อนผมเคยทำนะครับที่ฟาร์มหลักต้นทุนตกต่อล็อกเนี่ยประมาณ 7,000 ต่อล็อกนะครับแต่อันใหม่เนี่ยผมตั้งใจว่าไม่ให้เกิน 3,000 ต่อล็อกต้องทำได้นะครับโอเคครับแล้วก็ผสมเหมือนกันขนาดเท่ากันนะก็คือกว้าง1เมตรลึก2เมตรเท่ากันนะครับพื้นที่เท่ากันขนาดเท่ากันแต่ใช้งบน้อยกว่าทำได้ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ